เช็คดีๆนะมันชวนมา
เห็นไม่เห็นที่นั่งวะ
เหี้ยเหี้ยอะไรโคตรไกลเลยน่ะ
ที่พักจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
เมียกูบอกให้ไปดูควายกูน่าจะเชื่อเมียกู
นี่ครับมาดูนักวิ่งครับ นักวิ่งห้าโลครับอยู่นู่นครับ นี่ครับ
กูบอกให้แค่เนี้ยไม่โคตรไกลนะกูบอกให้
นี่ มาดูขี้เหล้าครับ <laughs> ดูขี้เหล้า แม่ดู
เติมหน่อย
ดูขี้เหล้าก่อน ดูนักวิ่งครับ <laughs> นักวิ่ง นักวิ่งนักวิ่งเห็นเห็นลงเฟซห้าโลสิบโลครับนี่ดูดินักวิ่ง เป็นไงนี่โพสเป็นรูปขวดเบียร์ มา มาปลายครับมาปลาย ทางเข้าลาน กางเต็นท์ตะเพินขี้ มันจะมีป้ายหมู่บ้านด้วยเนี่ยนี่แหละ บ้านอะไรนะ บ้านตะเพินขี้
ไปกันต่อ
เฮ้ยถึงแล้วไงจุดชมวิว
โอ้ยอีกสามโลแก้ปักซอย ใช่ป่ะอีกเก้าร้อยเมตรเนี่ยเลยแกของจริง เดินเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยกี่ร้อยเมตรเนี่ย เฮ้ยถ่ายรูปนี้ก่อนไหม
เดี๋ยวจอดก็จะมาจอดตรงนี้สัก ตอนนี้เราก็อยู่จุดชมวิว ทางขึ้นเขาเทวดานะครับ นี่ครับวิว อ่า นี่ถ่ายรูปใหญ่นะครับนี่ สุดหล่อทำแล้วเนี่ย เนี่ยโหวิวดีมากดูดิ ภูเขาอะ เออในรูปมันเหมือนจะไม่ค่อยนี่นะครับ แต่ของจริงนี่ สวยอะ ตอนนี้เราถึงทางขึ้นแล้ว
จักรยานเหรอ
ทางขึ้นเขาเทวดาแล้วนะครับ ยิ้มตลอด
น้ำมีครับเต็มน้ำไปกิน
เออ ใกล้จะเริ่มต้นการเดินเท้าแล้ว เอาว่าไงลูกพี่ เติมเติมเติม
ออกเข้ากันจะ
เข้าพรรษานะเนี่ย เว้นไว้หน่อยเว้นไว้หน่อย
จัดจัดจัดเยอะกว่าคนไม่เข้าที่ โอ้ยเยอะ
เยอะกว่าคนไม่เข้าอีกเหรอ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ
ไหนกับพาสปอร์ตนะเพื่อน
ทางขึ้นเขาเทวดานะครับ อุทยานแห่งชาติพุเตย เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ยอดเขาเทวดา นี่จุดเริ่มต้นนะครับ เขาเทวดาครับ โอ้โห ดูบันไดเนี่ย เหนื่อยเหนื่อย นี่เพิ่งเริ่มขึ้นนะ แปดเก้าร้อยเมตรเนาะ ตอนนี้กำลังจะถึงหนึ่งร้อยเมตรแรกนะครับ หนึ่งร้อยเมตรแรก
หนึ่งร้อยเมตรแรก ไปกันต่อ
ดีๆนะมันชวนมา <laughs> เช็คดีๆ
บอกแล้วมึงไปป้ายยามันเฮียมึงดูมันเล่นป้ายยาคืนดิ ไอ้สัตว์แทบตาย
โอ้ยเหี้ยที่นั่งมันก็ตายตาย
<laughs> เฮ้ยอีกนิดเดียว เห็นไม่เห็นที่นั่งวะ
เดียวเหี้ยอะไรโคตรไกลเลยน่ะ
ที่พักจะถึงอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยตรงพี่เสื้อแดง
เมียกูบอกให้ไปดูควายกูน่าจะเชื่อเมียกู ดูพันดูควาย
ไอ้เหี้ยดูดิ ถ่ายรูปกล้องมือสั่นเลย นี่ นี่ครับ มาดูนักวิ่งครับ นักวิ่งห้าโลครับ อยู่นู่นครับ นี่ครับ
กูบอกให้แค่เนี้ยไม่โคตรไกลนะกูบอกให้
นี่ มาดูขี้เหล้าครับ <laughs> ดูขี้เหล้า แม่ดู
เติมหน่อย
ดูขี้เหล้าก่อน ดูนักวิ่งครับ <laughs> นักวิ่ง นักวิ่ง นักวิ่งเห็น เห็นลงเฟซห้าโลสิบโลครับนี่ ดูดิ นักวิ่ง เป็นไง นี่ โพสต์เป็นรูปขวดเบียร์ มาปลายครับ มาปลาย เป็นไงบ้างครับ นักกีฬาครับ ว้าว สุดยอด ว่าไงครับ นักวิ่ง โอ้โห นักวิ่งมาถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่บน ยอดเขาเทวดานะครับ แทบตาย นี่ ตรงนี้เป็นจุด จุดชมวิว มันก็จะประมาณนี้นะ มันพี่ๆเขาขึ้นมาก่อน นี่ครับ ก็มีแค่นี้แหละ น้องๆหนูๆมาเที่ยวได้นะครับ ว่าไงครับ
ทางเดินดีครับ
อ่า ทางดี
เดินสบายวิวสวยครับ
เหนื่อยไปหน่อย
อืม
ไม่หน่อยอ่ะ เหนื่อยเยอะเลยอ่ะ
เยอะเลย
<laughs>
เยอะจริง หลังเนี่ยถ่ายไว้นักวิ่งอ่ะ
เป็นไง นักวิ่งนักวิ่ง
แพ้นักเมาไอ้เหี้ย
นะ
จะมีหลังเพื่อนแพ้นักเมา
ตอนนี้เรามา น้ำตกนะครับน้ำตกตะเพินขี้ อืมครับ เป็นไงบ้างครับ โดนหลอกอีกแล้ว
ขาเป๋ไปแล้วข้าง เดินทั้งวันอยู่วันนี้
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะครับลงมา ปลอดภัยดี แต่ว่า ฝนตกหนักมากครับตอนนี้ มองทางแทบไม่เห็นเลยหนักจริงครับ ก็สนุกครับทริปนี้เหนื่อยขาลากเลย เป็นไงบ้างครับคุณแน็กดูข้างหลังเราหน่อยดิ อือหือทางก็ขรุขระหลับได้เฉย
อ่าถ้าใครอยากพิสูจน์รักแท้ต้องมาใช่ไหม
อืมต้องมาพิสูจน์หน่อย
หนักจริง
อืม
เก้าร้อยเมตร สู่เขาเทวดา
โอเคฝนตกหนักมากโชคดีนะที่เราแบบว่าลงมาแล้วมันค่อยตกตอนที่เราลงพ้นเขาไปแล้วนะถ้าตกข้างบนนี่โอ้โหลื่นแน่ เดินทางปลอดภัยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Knaiman